สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูมันทอดถั่วทอดสมุนไพรครับเป็นเมนูทานเล่นๆเพลินๆอีกเมนูหนึ่งที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะครับสูตรนี้จะได้ความหวานมันกรอบจากมันเทศแล้วก็ถั่วลิสงนะครับแล้วก็ได้ความหอมจากเครื่องสมุนไพรที่เราใส่เข้าไปนะครับสีสันก็น่าตาน่าทานแถมอร่อยแล้วก็เคี้ยวเพลินมากๆเลยนะครับทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บใส่กล่องเอาไว้ทานได้นานๆเลยนะครับจะทานตอนดูหนังดูซีรีส์หรือเชียร์ฟุตบอลหรือเป็นกับแกล้มก็อร่อยไม่แพ้กันเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นมันแครอทสามร้อยกรัมมันม่วงสามร้อยกรัมถั่วลิสงห้าร้อยกรัมน้ำสำหรับแช่มัน หนึ่งพันห้าร้อย กรัมแล้วก็น้ำส้มสายชูสองช้อนโต๊ะครับต่อไปเป็นเกลือหนึ่งช้อนชา พริกแห้งประมาณสามสิบเม็ด ใบมะกรูดฉีกประมาณยี่สิบใบแล้วก็กระเทียมจีนหั่นเป็นแว่นประมาณสิบห้ากลีบครับสุดท้ายเป็นมีดสองคมแล้วก็มีดสำหรับขูดมันเป็นเส้นครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำน้ำเปล่ามาผสมกับน้ำส้มสายชูแล้วก็คนให้เข้ากันเดี๋ยวเราจะนำมันเทศมาแช่นะครับเพื่อไม่ให้มันเทศเนี่ยมันดำแล้วก็เป็นการล้างยางของมันเทศไปในตัวเลยนะครับ เราก็นำมันเทศมาปอกเปลือกด้วยมีดสองคมนะครับวันนี้เราจะใช้ทั้งมันแครอทแล้วก็มันม่วงนะครับก็จะได้สีสันที่สวยงามครับ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ในน้ำส้มสายชูครับ ต่อไปก็จะเป็นมันม่วงนะครับตัวมันม่วงเนี่ยยางจะค่อนข้างเยอะนะครับสังเกตว่าเวลาเราปอกไปแล้วเนี่ยก็จะมีน้ำยางขาวๆเนี่ยซึมออกมานะครับเราก็นำไปแช่ในน้ำส้มสายชูแล้วก็ล้างทำความสะอาดครับ พอเราแช่น้ำส้มสายชูสักพักหนึ่งแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็นำมาขูดให้เป็นเส้นฝอยเล็กๆแบบนี้ครับ Daddy จะไม่ขูดให้เส้นยาวเกินไปนะครับเพราะว่าจะทำให้ทานยากแล้วเส้นก็จะแข็งเกินไปครับ เราก็ขูดทั้งมันม่วงแล้วก็มันแครอทผสมกันไปเลยนะครับ จะสังเกตว่าเราทิ้งไว้เนี่ยตัวเส้นของมันก็จะไม่ดำคล้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยครับ รอบแรก Daddy จะทอดถั่วก่อนนะครับเพราะว่าตัวถั่วเนี่ยเราไม่ต้องใช้น้ำมันร้อนมากนะครับเราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับแล้วก็ทอดถั่วไปเรื่อยๆจนถั่วเนี่ยมันสุกเลยครับ พยายามคนเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถั่วจะได้สุกเสมอกันครับ สังเกตว่าถ้าถั่วสุกแล้วเนี่ยจะมีเสียงแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วก็มีสีที่เข้มขึ้นตัวถั่วมันก็จะอ้าออกแบบนี้นะครับหรือเพื่อนๆลองตักมาชิมดูก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับต่อไปเราก็ทอดกระเทียมแล้วก็ใบมะกรูดครับ Daddy ใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะครับใส่กระเทียมลงไปแล้วก็คนไปคนมาเรื่อยๆครับพอกระเทียมเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปทอดด้วยกันเลยครับพอกระเทียมเป็นสีเหลืองทองแล้วใบมะกรูดก็กรอบแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นมันเส้นของเรานะครับ อันนี้เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่มันลงไปทอดเลยครับ จากนั้น daddy จะใช้ตะเกียบไม้หรือตะหลิวก็ได้นะครับ ค่อยๆเขี่ยเส้นมันอย่าให้จับตัวกันเป็นก้อนครับ นี่นะครับ ค่อยๆเขี่ยแยกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอแยกออกจากกันดีแล้วเราก็ทอดกลับไปกลับมาเรื่อยๆให้เส้นเนี่ยมันเหลืองกรอบเลยครับ พอเส้นกรอบแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ สิ่งสุดท้ายที่เราจะทอดก็คือพริกแห้งนะครับ เราเบาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับ แล้วก็ทอดกลับไปกลับมาจนพริกเนี่ยมันพองตัวแล้วก็กรอบแบบนี้ก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ให้ทุกอย่างมันคลายความร้อนครับ พอทุกอย่างเย็นดีแล้วเราก็นำมาผสมกันเลยครับ เราก็นำทุกอย่างเทใส่ลงในหม้อเลยครับ วันนี้ก็จะมีถั่วลิสง ใบมะกรูด กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็มันเทศครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปครับ เกลือนี่เราค่อยๆใส่แล้วก็ชิมรสชาติเอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเค็มเกินไปครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันครับ ขั้นตอนนี้เราจะเปลี่ยนจากเกลือไปเป็นผงต้มยำ ผงบาร์บีคิว หรือพริกปาปริก้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่กล่องปิดฝาเก็บเอาไว้ทานได้นานๆเลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูมันทอดถั่วทอดสมุนไพรครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำติดบ้านไว้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าเวลาเราดูหนังดูซีรีส์ดูฟุตบอลเนี่ยหยิบเอามาทานเนี่ยเพลินมากๆเลยนะครับ จะเป็นกับแกล้มก็ได้หรือว่าจะเอาไปทานบนรถเวลาเดินทางไกลๆก็อร่อยเคี้ยวเพลินแล้วก็แก้ง่วงได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ รายได้ที่เพื่อนๆสนับสนุนเข้ามาเราก็จะนำไปซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์ในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ